โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม อาร์ วี กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ จะมาเล่น Florentino ใน rank con นะครับผมประมาณ สิบ สิบเอ็ด ดาวนะครับผม ก็ตอนนี้เราเป็น carry สองครับผมไฮยาเตะป่าแล้วก็ไวโอเลตยืนเลนนะครับผม ฝั่งโน้นก็เราเจอกับเรียวมะนะครับฝั่งโน้นไบรท์เป็น carry นะครับผมเป็นยืนเลน carry เนาะ ก็คลิปนี้ครับผมผมอัดไว้แล้วอัดไว้นานแล้วนะแต่คือ อ่าเสียงในเกมมันดังครับผมแล้วมันกลบเสียงพูดผมนะก็เลยต้องหยิบมาพากย์ใหม่อย่างนี้เนาะ ก็อันดับแรกผมเฟอร์เรนก็เวลหนึ่งก็สู้ใครไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยอะไรหรอกไม่ค่อยได้หรอกเนาะก็ไปช่วยป่าฟาร์มดีกว่าครับผม ถ้าป่าฟาร์ม blue เราก็ไปลาก red ออกให้นะ แต่อันนี้คือป่าฟาร์ม red เราก็ไปช่วยตีหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไฮยาเตะฟาร์มช้าเนาะ เนี่ยผมเวลาเล่นเฟอร์เรนเวลาเคลียร์ creep ก็ลำสี่ทีนะผมปาดอกไม้กดตีนะผม แล้วก็โยกกลับมาเก็บดอกไม้เนาะให้เวลสองเฟอร์เรนถ้าเวลไม่สองก็ไม่ค่อยเก่งนะผมสู้ใครไม่ค่อยได้นะ สู้เรียวมะไม่ไหวเลยแต่อันนี้เรียวมะเขาไม่มาเคลียร์ creep นะผมทำให้เราเวลสองก่อน ก็จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับผมไม่โดนกดดันต้นเกม ในช็อตนี้ผมก็วิ่งมาดักดูนะว่าเรียวมะจะวิ่งขึ้นมาไหมสุดท้ายก็ไม่มานะเรียวมะเคลียร์ creep ก็เราก็กลับลงไปเคลียร์ creep กันเหมือนเดิมนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีตังค์เนาะเร็วมะเพิ่งเวลสองแล้วก็สไลด์ไปหมดแล้วครับผมสองทีผมก็เลยใส่เลยเนาะช็อตนี้ลำพลาดไปทีหนึ่งนะผมกด skill สองพลาดไปเนาะ ดอกไม้ก็เลยไม่รี cooldown นะ ถ้าดอกไม้รี cooldown ก็สามารถปาต่อแล้วก็เก็บได้อาจจะได้ first blood ก็ได้นะครับผม แต่อันนี้ไม่ได้ ก็เรา mage เราขึ้นไปข้างบนเนาะเราก็วิ่งไปเคลียร์กลางนะผมหน้าที่ offlane เนาะ หรือว่าจะไปเติมก็ได้นะครับผมแต่ ผมเล่นเฟอร์เรนผมชอบเวลสี่ก่อนนะผมค่อยไปเติมเนาะมันจะได้มีประสิทธิภาพเนาะ นี่ช็อตนี้ผมคิดว่าผมจะไปเติมเนาะ แต่คือเวลผมไม่สี่ผมก็ลังเลลังเลก็เลยมาดักอยู่ตรงนี้นะครับผมเผื่อจะมีคนเดินผ่านมา เผื่อคีลงคีล่าจะเดินผ่านมาอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ มีไบค์ตีตัว creep ตัวเล็กอยู่แล้วก็เจอคีล่านะผมแต่เขาไม่มาทางนี้ creep กลางมาชนพอดีผมก็เลยไปเคลียร์นะ นี่ผมลำสี่ที เคลียร์ creep เร็วมากนะผมแต่ patch ก่อนเคลียร์เร็วกว่าเนาะ skill สองเดี๋ยวนี้ตีได้แค่ตัวเดียวแล้ว แต่ก็ลำมาเร็วขึ้นเยอะ นี่ผมเจอเร็วมาก็ใส่แล้วผม skill passive แล้วก็ skill สองนะอันนี้ ulti ไม่โดนครับ ulti ลงไปวืดไปหนึ่งทีนะผมดาบสั้น ให้อ่ากด passive เข้าไปแล้วก็กด skill สองนะผมแล้วก็ skill หนึ่งเนาะมันจะได้แบบดอกไม้โดนแบบ เต็มเต็มหน้าแบบดอกไม้โดนแบบประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ผมใช้บ่อย trick นี้ สำหรับใครที่ดอกไม้ไม่ค่อยจะโดนนะ เฮ้ยอันนี้ตกใจนะผมดูของอยู่เร็วมากโผล่มานี่เห็นไหมผมจะชอบแบบ passive แล้วก็ skill สองก่อนตลอดก่อนปาดอกเลยนะเพราะมันจะได้แบบ ตีให้มันโดนไงจะได้ดอกดอกไม้ให้มันโดนเนาะ ตอนนี้คีร่าก็อยู่ล่างนะครับผม ก็เลยเดินอ้อมมาอย่างนี้ผมคิดว่าคีร่าดักพุ่มตรงนั้นด้วยนะแล้วนี่ผมก็เลยมาดักพุ่มอยู่ตรงนี้นะผมเพราะว่าคีร่าต้องตีมังกรเล็กแน่ๆนะ นี่ผมเขา skill สองละแล้วก็เข้าไปเลยลำเลยชงเชงชงเชง นี่ เขาโดดกลับมาก็เสร็จเราดิครับป๊อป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 คิกซี่มาเติมครับช็อตนี้ แต่เราก็สู้ครับผมสู้ขัดใจ นะคิกซี่ก็หนีไปนะผมเพราะว่ากลัวนะครับผมกลัวเฟอร์เรนนะเฟอร์เรนเป็นตัวน่ากลัวนะเวลาแบบมันได้ลำอะไรอย่างเงี้ย แต่เราโดนเฟอร์เรนลำก็พยายามออกจากดงดอกไม้เนาะอย่าไปใกล้แบบที่เขาไหลได้เนาะอย่าไปใกล้แบบรัศมีเขาอะ พยายามหนีให้ได้ไกลๆนะครับผม เข้าเฟอร์เรนก็เข้าเป็นจังหวะเนาะ อย่าไปเข้าแบบโถมใส่ทีเดียวแต่ถ้าโถมใส่ทีเดียวแล้วเอาได้นี่ก็เอาได้อยู่นะผมก็ได้อยู่ แต่ถ้าเกมเขาเกมเราตามอย่างเงี้ยแล้วเฟอร์เรนมันเกมนำอะไรอย่างงี้ก็แบบให้เข้าเป็นจังหวะนะครับผม จังหวะจังหวะถ้าเข้าไปแบบโถมเขาทีเดียวอาจจะโดนสวนได้เนาะ ตัวมันขี้โกงนะผมราชา offlane นี่ก็เรียวมะเคลียร์ creep อยู่ผมก็วิ่งมาดักตรงนี้นะผม คิดว่าเรียวมะมันจะวิ่งมาตรงนี้ไงสุดท้ายมันก็วิ่งผ่านแม่น้ำมาเออแต่ก็วิ่งมาหาเราเนาะอันนี้ผมดอกว่าไปถึงช็อต งัดไป ฮายาเตะลำได้นะผมอันนี้ผมพลาดด้วย ดอกไม้ไม่โดนเนาะ เราก็เคลียร์ creep กลาง ปั๊บฟ้าฝั่งโน้นขึ้นพอดีนะครับผมเราก็ มาเอาขโมยเลย ช็อตนี้น่าจะให้ฮายาเตะนะแต่ ผมลัด นะขี้งก นี่ เอา buff ฟ้าไม่พอ creep ตัวเล็กด้วย ตอนนี้ตังก็นำอยู่นะผมตัง เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่มีตังทำอะไรไม่ได้เกมนี้ เดี๋ยวมะ ลังเลอยู่ผมจะไปไหนมาไหนดี คีล่าดักพุ่มขวานะ ตอนนี้ต้องออกเป็นทอยนะผม ว่า mage carry สองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ carry สอง mage สองแล้วก็ฝั่งนู้นแจ็คก็เป็นเวทด้วยก็คุ้มเลยครับผม ฝั่งนู้นป่าเป็นเวทเลนกลางเวท ช็อตนี้ก็ ดอกไม้ไปโดนไดไบรท์นะอันนี้ก็ ulti เข้าเลยครับผมเพราะว่ามันเยอะถ้ามัวแต่เล่นแต่ skill หนึ่งก็ตายได้ เพราะว่ามันตีแรง ห้านาทีเสียป้อมล่างครับผมเร็วมากเขาทำดีอยู่นะ ไม่ได้มาเติมแต่เขาก็เอาป้อมมาได้ แต่เราก็ได้มาสอง kill ไง ช็อตนี้เกมนี้ผมน่าจะเกมนี้ผมน่าจะเกิดนะดูจากทรง อ่าออกเป็นทอยนะครับผม สลับของฟุบ เซต item นี้ก็แนะนำได้นะแนะนำผมก็แนะนำอยู่เพราะว่า เซตออกหมัดมันแรงก็จริงนะผมแต่มันผมว่าผมรู้สึกว่าผมยืนไม่นานนะ ลำแบบลำแบบลำแบบยืนไม่นานอ่ะบางทีลำพลาดอะไรอย่างนี้ก็อาจจะตายได้เลยนะผมผมไม่ค่อยช่ำ ใครที่ช่ำๆแล้วอยาก damage จัดๆก็ โบเคนนะผมโบเคนโอมิอาร์มหมัดดาบแดงเกาะเกิดนะครับผมเออแล้วก็ลืมรองเท้ากันซีซีด้วย จะได้แรงๆนะ อันนี้ช็อตนี้ผมไม่ได้วิ่งไปเคลียร์กลาง ผมหิวป้อมล่าง กลางก็เลยน่าจะแตกนะ พิกซี่ตีแตก นี่วิ่งมาครับผมด้วยความแค้น แค้นมากทำป้อมกลางไหลคลิป ฟุบปุ๊บ ดอกไม้ไม่โดนไปหนึ่งที อันติโดนจุ๊บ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 ลำต่อลำไม่ได้ครับผม พิกซี่ดูมันมาเยาะเย้ยดูมันมาเยาะเย้ย เดี๋ยวจะมาดูมันจะนะครับผมอเลเตอร์จับผมมองไม่เห็นนะช็อตนี้ผมไม่ได้ดู minimap ผมลำอยู่เดี๋ยวดูมัน warp ดูมัน warp นะครับผม <laughs> กวนตีน วิ่งไปดัก buff ฟ้าผม กะจะมาดัก buff ฟ้าครับผมแต่คีราเอา buff ฟ้าอยู่เนาะ เวลาเล่นดักพุ่มนี่คือแบบพยายามดักพุ่มที่เขาแบบคิดไม่ถึงนะแบบตกใจเลยผมแบบปู้มาตกใจเฮ้ยมาอยู่พุ่มนี้ได้ไง นี่ผมก็เลยมาอยู่พุ่มนี้ คิดว่าคีราเดินมาปุ๊บแต่ดอกไม่โดนนะผมก็เลยต้องถอยไปก่อน ถ้าดอกโดนนี่จะได้ต่ออยู่ แต่ก็โอกาสเสี่ยงสูงนะผมเพราะว่าสี่ตัวเลยเห็นไหมตรงกลางเขาจะมาเติมคีร่าก็ได้ ใกล้ได้ทอยแล้วผมได้กันเวทเล็กมาแล้ว ช็อตนี้มากับฮายาครับผมฮายาโดน ดึงไปแดกปั๊บปุ๊บปุ๊บเราก็ลำเลย เห็นไหมครับดอกไม้มันออกแบบเด๋อๆยังไงไม่รู้นะผมท่านผู้ชม ดอกไม้เฟอร์เรน patch นี้ ผมปาดอกปุ๊บเห็นไหมทำไมดอกไม้ไปกองอยู่อย่างนั้นเห็นไหม แล้วก็ตายนะผมโดนแก๊กดึง เออ แก๊กได้ shutdown นะผม โอเคผมกลับมาแล้วเนาะ ฟื้นจากความตายมาแล้วปักวอร์ดหน่อยนะ เดินมาปักวอร์ดจะได้เห็น map ยุบลำเก็บ creep ตัวเล็กไป หิวตัง ช้างเราเคลียร์ล่างอยู่นะผมเรายืนกับ mage กับ carry เนาะ เหมือน carry อยากจะได้ buff ฟ้ามากๆอยากได้มากๆก็ช่วยตีไปทีนึง ไม่ได้จะตั้งใจจะรัดอุ้ย ขออภัยครับ อ่ะ แล้วก็หลอยป้อมกลางเลยข้างบนห้าตัวไปโถมฮายาเตะตัวเดียวเหมือนไม่รู้แค้นอะไรมาแต่ชาติบางก่อนนะเปล่า นี่ก็ ผมคิดว่าผมจะมาดักนะผมจะมาดักไอ้ตัวพวกตัวที่มันจะมาวิ่งอะ วิ่งมาเลยอะ นี่ครับผมพุ่มบับแดงพุ่มกินคนครับผมปุ๊บ คลิปไม่เห็นแน่นอนคลิปเห็นไหมไม่เห็นน่าจะไม่เห็นปุ๊บสปินลำลำลำปุ๊บไม่ได้เดินครับไม่ได้ขยับตกใจเลยครับผมเซตนี้ก็แรงเหมือนกันนะ เขาแค่เกิดอะเขาแค่เกิดก็แรงแล้ว ต่อไปก็โอมิอาร์มแล้วผมรีดประสิทธิภาพ ไวโอเฮามากๆไวโอเฮามากๆ skin โคตรสวยนะผมอยากได้ ชุบนี่ผมช็อตลุมช็อตดอนลุม ไม่กล้าหือแล้วผมไม่กล้าหือกับเรา นี่ผมทอยช่วยชีวิต ปุ้มยิงไม่เข้า ถ้าไม่มีทอยอาจจะตายได้นะเมื่อกี้ เราก็กลับบ้านก่อนนะครับผมไปรี ไม่งั้นไม่มีเลือดเล่นนะ โอเคมาครับ เหมือนจะมี การบวกกันที่เลนล่างนะ เราก็รีบวิ่งไป แต่ขอเก็บ creep ก่อนละกัน เพราะว่าหิวตังนะ ผมเป็นคนเล่นเฟอร์เรนที่แบบหิวตังมาก นะ ไม่มีตังแบบรู้สึกท้อแท้ในการเล่น จุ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  เราก็จะคิดว่าจะไปดักครับผม แต่โดนดึง โดนดึงไปก่อนนะ ก็เลยจะมีไฟผมก็เลยเข้ามา ช็อต ulti เบ้าไปหนึ่งช็อตไม่เป็นไรครับผม เราล้วงไบต่อได้นะผม เรายังยืนไหวอยู่ เราก็หนีครับ แต่โดนดึงไป โดนดูดครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับ ดีตีไม่เข้าไอ้ดีตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเลยครับผม ช็อตนี้ เดี๋ยวตัวที่เป็นเวทแล้วนะ นี่ผมก็กดเลี้ยวคอเวอรี่พัดไป เลือดจะได้เพิ่ม ผมว่าดีนะพลังแฝงเนี่ย แบบเวลาไดป้อมอะไรเงี้ยเลือดน้อยๆอยู่ดีกดปุ๊บ เลือดก็ไหลไดป้อมได้ต่อนะผมแบบโดนป้อมตีต่อไม่ตายนะ ก็ถือว่าดี แต่ก็บางทีก็เอาแข็งมาก็ได้นะผม แล้วแต่สถานการณ์เกมเนาะ ช็อตนี้ไปโอโดนโดนลุมกระทืบนะผม เราก็วิ่งมาแบบใจกล้ามาก ใจกล้ามาก หาพุ่ม เอ้าไม่เจอใคร เอาฟ้าแล้วกัน แล้วแก๊กก็วิ่งมานะ แล้ว ulti ใส่เลยเสิร์ฟว่าผมลำ อันนี้โดนดูดนะผมคีล่าไม่กล้าเข้าเรานะผมคีล่ากลัวนะครับผมคีล่ากลัวคมดาบของเรานะ คมดาบเรามันคม ผมลำเก็บคีปไป ได้เลือดเพิ่ม ช็อตนี้อเลสเตอร์โดนลุมสกรรมระยำ เลียวมะวิ่งมาคิกซี่ต่อ ไหลไม่ถึงนะ กดแทงไม่โดน แต่คีล่าช็อตนี้ เขาวิ่งมาผมจะเขาจะเอาผม ผม ulti เบ้าผมก็เลยหนี <laughs> ถ้า ulti ไม่โดน ถ้า ulti โดนนะเมื่อกี้ผมน่าจะต่อได้นะ แต่นี่ ulti ไม่โดน เราก็เลยลงมาเคลียร์ creep ล่างก่อนก่อนดีกว่า เจ๊งเจ๊งกองเงินกองทองครับผม โอ้โหรวยมาก รวยมาก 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 โอ้รวยเลยช็อตเมื่อกี้ เหมือนแบบบ่อน้ำมันแบบให้ผลผลิตมาเยอะมาก ตีมังกรเล็กต่อครับผม อยากได้เลือด ไม่อยากกลับบ้านนะช็อตนี้ ก็เลยตี creep หาเลือดนะ แต่ช็อตนี้เหมือนจะมีบวกกัน ก็เลยติ๊กบอกไปว่าเลือดฉันเหลือน้อยแล้วนะ ไม่อยากบวก ถอยก่อนได้ไหม ถอยก่อนได้ไหม กลัวโดน burst ตายนะผมก็แวงแวงระแวงอยู่ ถึงจะมี ulti ก็เถอะนะ ไม่แน่ลำพลาดขึ้นมาก็อันนี้อันนี้ก็ตายได้เหมือนกันนะ เอาชัวร์ดีกว่าผม ผมก็เลยรีบวิ่งมา วิ่งมาแล้วเพื่อนๆ มาแล้ว เหมือนจะไม่มีเราก็ได้นะ ไวโอยิงยับเลย นี่ผมมาลัดตัวหนึ่งชงเชงชงเชง ให้ต่ออีกตัว อืม ตายหลัง ulti ไอ้ตายก่อน ulti ดิ จากนี้ก็เหลือคิกซี่ตัวเดียวครับผมพร้อมขึ้นบ้าน หาคิกซี่ครับผมแต่คิกซี่ไม่โผล่มาเนี่ยโผล่มาช็อตเนี้ย รอ passive แล้วผม passive เอาไว้ย่นระยะ ย่นระยะแล้วก็ไปตีนะนี่ sprint มา ปาดอกป๊อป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 หน้าบอร์ดก่อนตาย ช็อตนี้ก็ยืน act โนเพื่อนจะตีป้อม creep ไม่มีครับผมป้อมตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บโคตรเจ็บนะผมเจ็บมาก patch นี้ป้อมยิงโคตรแรงนะ ใครจะได้ป้อมก็คิดดีๆหน่อยอันนี้ก็เอา passive ไหลเข้ามานะผมขี้เกียจเดินอ้อม จริงจริงจริง true damage แรงมากนะผมอันนี้ไบอันนี้ไบโดนเราจิ้มไปนะผมโดนแบบไอ้ skill สองครั้งที่สามนะผมจิ้มไปเจ็บปางตายนะ แรงมาก ตัวโคตรขี้โกง นะฝึก ควรฝึกไว้นะผมใครเป็น main offlane เนาะ เล่นให้เป็นนะครับผม เล่นเป็นหลายๆตัวยิ่งดีนะ อ่า นี่ก็ไม่มีเกาะเกิดสักทีรอเกาะเกิด โดนฟอสเคบิก รอเพื่อนนะผมรอเพื่อนเปิดรอคนหาเรื่องกันก่อน ช็อตนี้ carry เราไม่อยู่เลยนะครับผม carry เราไป ตีมังกรกันสองตัวนะผมสวีทกันเหลือเกิน ปล่อยให้ tank กับ offlane กับ mage ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็โดนดึงไป flick ไออเลเตอร์ flick ไปโดน <laughs> flick ไปโดนไอมือแก๊กเฉยเลยอันนี้ผมก็ผมเผลอแบบ ผมแบบอยากเล็งอยากเอาคิกซี่ไงแล้วคราวนี้ก็แบบปาดอกไม่โดนเนาะ เล่นเฟอร์เรนผมว่าไอ้ยิงดอก auto ดีกว่านะครับผมยิงดอก auto เร็วกว่าเร็วกว่าเล็งเองเนาะแต่บางทีก็เล็งเองมั่งก็ได้เพราะว่า จะได้แบบเอาชัวร์เอาตัวไหนที่เราอยากเอาบางทีไปแบบกด auto แล้วมันไปโดนตัวที่เราไม่อยากได้ไง เออ ช็อตนี้ก็ตายไปรอเกิดนะครับผมน่าจะเกิดทันอยู่ อ่าเกิดมาแล้ว หนีกันหมดแล้วครับผม เราก็ติ๊กให้ดู dark นะครับผมเผื่อเขาตี dark กันอยู่ แล้วมังกรก็เปิดเกิดพอดีนะ ช้างก็วิ่งไปดู dark ครับผมส่วนผมก็วิ่งไปดูมังกรเนาะ ไปกับเรียวมะอยู่บนนะฮายาเตะอยากได้มังกรมากๆครับผมเขาก็เลยตีไปก่อนเลย ผมก็เลยมาดักโซนให้นะแล้วก็เจอคีร่านะครับผมคีร่าเข้ามาโดนอย่างนี้โดนจับเรียบร้อยไม่ได้เดินไหลต่อมาไบเลยชุช่อช่อช่อจงเชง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 เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผมไบทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายนะครับผม ได้เกาะเกิดแล้ว แค่นี้ก็ห้าวได้แล้ว แล้วก็ออกเป็นเคียวต่อไว้ป้องกันชีวิตนะครับผม เอาไว้เป็นประกันเนาะ ประกันว่าจะรอดหรือเปล่า เอาไว้ช่วยชีวิตอีกระดับหนึ่ง ข้างล่างเหมือนมีสงครามนัวเนียกัน เราก็เคลียร์ creep กลางเข้าไป ให้ ได้ดึงความสนใจให้ทีมตรงข้ามมาเคลียร์ creep กลางเนาะ ถ้าไม่เคลียร์ป้อมเขาอาจจะแตกได้ ช็อตนี้ก็ น่าจะเอาข้างบนก่อนนะผม แต่ไม่เอาครับผมห้าว จะยิงป้อมอยากได้ป้อมมากๆ นี่แก๊กดึงมาเสิร์ฟผมครับผม ดึงมาเสิร์ฟก็ลำครับผม ลำยับยับไปเลยครับผม พยายามดูดอกไม้ดีๆนะครับผม เล่นไปนานๆเดี๋ยวก็ชินนะครับผม เรียบร้อยครับ จบเกมไปแล้ว ก็เฟรนครับผม rune พลังแฝงผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ได้ข้างล่างในคลิปนะครับผม นี่ ตานี้ ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับผม คะแนนอันดับที่หนึ่งครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันคราวหน้าครับผม จุ๊บๆ